ปังกันอย่างต่อเนื่องค่ะทุกคนสำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะซึ่งเกมการแข่งขันในวันนี้นะทางบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีซึ่งสังกัดสโมสรวิกตอรินะฮิเมจิได้ทำการแข่งขันกับทีมบรีดฮัมมามัตสึนะคะเมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะและก็เป็นทางวิกตอรินะฮิเมจิอีกเช่นเคยค่ะที่สามารถเอาชนะได้นะเกมการแข่งขันในวันนี้ถือว่าเป็นนัดที่ 6 แล้วนะของวิกตอรินะฮิเมจิแล้วก็ฮิเมจิยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะคะชนะรวด 6 นัดเลยนะแล้วการชนะของวิกตอรินะฮิเมจิเนี่ย เป็นแบบเดิมเลยค่ะทุกคนคือไม่แบ่งเซตให้ใครเลยนะคะชนะ 3-0 เซตเลยนะวันนี้ชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-22 25-19 และ 25-16 นั่นเองค่ะสำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะตอนนี้เป็นขวัญใจของชาวญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าฟอร์มการเล่นของเธอนั้นดุเดือดแล้วก็ปังมากๆเลยวันนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะคะทำไปทั้งหมด 19 แต้มค่ะจากการตบนั้น 16 คะแนนแล้วก็จากการบล็อก 3 คะแนนค่ะน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรได้ top score ด้วยนะคะถือว่า top form จริงๆโชว์ฟอร์มโหดให้กับชาวญี่ปุ่นได้ดูเลยนะคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะที่ชื่นชมบุ๋มบิ๋มค่ะเดี๋ยวต่ายก็จะทำคลิปที่เกี่ยวกับคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเกมการแข่งขันในครั้งนี้นะน้องบุ๋มบิ๋มนั้นรับบอลแรก15ลูกค่ะรับดีเยี่ยม9ลูกรับดี2ลูกนะคะเปอร์เซ็นต์เกมรับทั้งหมดของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีอยู่ที่ 66.7% ค่ะแล้วก็จะเห็นชัดเลยนะว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เกมรุกนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เกมรับเนี่ยสูงมากๆนะคะเกิน 60% เกมรุกอ่ะแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าน้องขึ้นตบทีนึงเนี่ยกระจายเลยนะคะแล้วก็ตบดีตบแรงด้วยตบแล้วบอลตายตบแล้วฝังเลยนะคะดังนั้นบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีก็ทำให้เราเห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าน้องเด่นทั้งเกมรับและเกมรุกเลยนะคะสำหรับบุ๋มบิ๋มเนี่ยยังติดชาร์ตอันดับ1 Best Blocker อยู่นะคะแนนเนี่ยขึ้นนำเลยนะวันนี้น้องก็บล็อกเพิ่มได้อีกนะคะเท่ากับว่าคะแนนรวมของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเนี่ยรวมเป็น103คะแนนแล้วค่ะและตอนนี้ก็ถือว่าอยู่อันดับ2ค่ะอันดับ1นั้นก็เป็นของผู้เล่นจากทีมฮามามัตสึนั่นเองนะคะสำหรับเปอร์เซ็นต์การตบของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรอยู่ที่อันดับ9ค่ะเปอร์เซ็นต์การรับบอลแรกของบุ๋มบิ๋มอยู่ที่อันดับ4ค่ะจะเห็นได้ว่า skill หลายๆอย่างเนี่ยบุ๋มบิ๋มมักจะติดชาร์ต1ใน10คนเสมอเลยนะโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆค่ะสำหรับผู้เล่นจากประเทศไทยน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีตอนนี้เป็นขวัญใจของชาวญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะการแข่งขันในช่วงนี้นะจะติดกันเลยนะสำหรับบุ๋มบิ๋มเมื่อวานนี้ก็แข่งแล้วก็ชนะนะคะวันนี้ก็แข่งแล้วก็ชนะอีกนะคะเท่ากับชนะ6เกมรวดเลยนะ ครั้งต่อไปคือครั้งที่ 7 ค่ะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีจะมีแข่งอีกทีในวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 2566 ค่ะ จะเจอกันกับทีม GSS โตเกียวซันบีมนั่นเองนะ เป็นเกมนัดที่ 7 เราก็มาคอยชมมาคอยติดตามนะคะว่าเกมนัดที่ 7 ของบุ๋มบิ๋มเนี่ยจะชนะรวดเหมือนเดิมไหมสำหรับการหาช่องทางการรับชมก็ง่ายมากๆค่ะ YouTube Official ของ Victorina Himeji เลยได้มีการถ่ายทอดสดให้ชมอยู่ทุกครั้งเลยที่มีการแข่งขันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีเลยนะ คราวนี้แหละบุ๋มบิ๋มมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นไปสู่ดิวิชั่น 1 อย่างแน่นอนค่ะจะว่าไปทางวิกตอรินะฮิเมจิเนี่ยเขาซื้อตัวบุ๋มบิ๋มมาก็เพื่อการนี้เลยนะ ต้องการที่จะเลื่อนตัวเองไปอยู่ในดิวิชั่น 1 นะคะ แล้วก็เชื่อว่าบุ๋มบิ๋มจะพาทีมไปได้อย่างแน่นอนค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ